ยิ่งโตก็ยิ่งหล่อ เปิดภาพล่าสุด น้องแม็กลูกชายแหม่มแคทลียา เรียกได้ว่าทำเอาสาวๆกรี๊ดกันสนั่น ด้วยความหล่อที่สะดุดตา แถมยังทำอาหารเก่งอีกด้วย สำหรับน้องแม็กสิริกระจ่างเนตร ลูกชายคนโตของนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถ อย่างแหม่มแคทลียาแมคอินทอชที่เวลาผ่านไปเพียงแป๊บเดียวจากเด็กตัวเล็กๆ ตอนนี้ก็เริ่มแตกเนื้อหนุ่มแล้ว ทั้งยังมีดีกรีเป็นถึงระดับหนุ่มนักเรียนนอก เรียกได้ว่าครบเครื่องจริงๆแหม่มแคทลียาแมคอินทอชเรียกได้ว่าเป็นนักแสดงและพิธีกรหญิงที่อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนาน เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอนั้น เริ่มจากการเป็นนางแบบจากการถ่ายแบบขึ้นปกนิตยสาร จากนั้นจึงมีผลงานเดินแบบและงานโฆษณาตามมาอีกมากมาย ซึ่งผลงานโฆษณาที่ทำให้เธอเป็นที่รู้จักและได้รับความนิยมจากผู้ชมคือโฆษณาจากนมเปรี้ยวไทยเดนมาร์กและหลังจากเป็นที่รู้จักในวงกว้างในฐานะนางแบบโฆษณาคนดัง แหม่มก็ได้รับการติดต่อจากบริษัทละครมากมายซึ่งนอกจากงานละครแล้ว แหม่มก็ยังมีงานพิธีกรโทรทัศน์และผลงานเพลงประกอบละครโทรทัศน์มาแล้วหลายเรื่องด้วยเช่นกัน และด้วยผลงานทั้งหมดที่ผ่านมา เธอจึงได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงคนแรก เพราะด้วยความสวยสง่า ทั้งยังบุคลิกที่โดดเด่น และบทบาทส่วนใหญ่ที่เธอได้รับก็มักจะเป็นบทนางเอกแสนดีที่มีพระเอกคอยปกป้องอยู่เสมอส่วนเส้นทางความรักของแหม่มนั้น หลังจากได้ออกมาแถลงข่าวว่ากำลังตั้งครรภ์กับแฟนหนุ่มนักธุรกิจอย่างสงกรานต์กระจ่างเนตร ทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน และอยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบัน และมีลูกๆที่น่ารักด้วยกันถึงสามคน คือน้องแม็กซิริ ลูกชายคนโต น้องคินสยาม ลูกชายคนรอง และน้องเนทซิริน ลูกสาวคนเล็กซึ่งตอนนี้นั้นความหล่อของน้องแม็กก็กำลังเป็นที่ฮือฮา เพราะหลังจากมีการโพสต์คลิปต่างๆของน้องแม็กออกไปไม่นาน ก็มีเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง รวมถึงแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมกันส่วนใหญ่ ชอบที่ทั้งหล่อ ทั้งเก่ง แถมยังทำอาหารคล่องตัวอีก และเมื่อออร่าความหล่อสะดุดตาขนาดนี้ เมื่อถามถึงเรื่องเข้าวงการบันเทิงของน้องแม็ก แม่แหม่มก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าเธอไม่ดัน เธอนั้นจะให้น้องได้เรียนหนังสือก่อน เขาก็อายุ สิบหก ปี เราก็จะสอนตลอดว่าหน้าที่หลักคืออะไร ทุกคนต้องรู้หน้าที่ก่อนว่าตอนนี้ต้องเรียนหนังสือ เพราะมันจะเป็นสมบัติเดียวที่ติดตัวไปได้ตลอดชีวิต ไม่มีใครสามารถเอาไปจากเราได้ หากสมมติเป็นที่ดิน มรดก เงินทอง หรือสิ่งอื่นใดๆ มันมีคนมาเอาไปได้ แต่ความรู้นั้นมันจะอยู่คู่กับเราไม่ไปไหน